อ่าจะเฮละ
สบายดีเกสร
สบายดี สบายดีทาง เอฟ ซี เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ไกลอยู่ไกลฟังไทยฟังลาวและต่างประเทศสู่ผู้สุขคนเนาะอ่ามื้อนี้การมาพอกับน้องเกสรสาวผู้ไทยเด้อทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องเกดเด้อจ้า มื้อนี้เกดกะสิมาเฮ็ดเมนูอันแกงเห็ดเผาะเออทุกคนเบิ่งเด้อจ้า <gasps> หลานกะซอยจ้าพี่ๆอันนี้กะเฮากำลังสิ มีจะนั่งเลยเนาะ
นี่จะนั่ง
อืมจะนั่งก็ยายเฮนะทุกคนเนาะหลานน้อยซอยเก๋นะ อุ้ยหลานน้อยพอแล้ว เอ้ยว่าพ่อว่าจะนั่งสัน
หน้าตาของเห็ดเผาะ
เม็ดเพาะหนัง
มันจะแซ่บเนาะ
อุ้ยอ่อนเลย ลองกินมั้ง
กำลังออกใหม่ๆ
กินเม็ดอันนี้เบิ่งเด้อข้าวสิล้างกินเบิ่ง เดี๋ยวสิกินเบิ่ง มันอ่อนบ่เนาะ
<laughs>
แซ่บป่ะ
กินดิไปต้นปุ๊ดปุ๊ดได้เฮ้ย
ล้างเอียงว่าแซ่บเนาะมาอีกล้างอีกน้ำนึงซะลิน สิล้างอันจะนั่งนี่นะทุกคนเนาะ
ถมออกเลย
เอา สิเอียงจะนั่งทุกคนเสื้อแกงเฮ็ด ว้ายเอ้ยหลานหลายแท้บัดนี้
บัดนี้เฮ็ดเฮ็ดขั้นตอนเพ้อ
ทุกคน สีนี่ยำแน่นางเด้อทุกคนเด้อล้างยานางแล้วนะเนาะเอากันนี่ บิดบิดอะไรเนี่ยอันนี้คือขี้มือโลนๆทุกคน <laughs> เพื่อเพื่อจะกินฝีมือน้องกีนะบ้างฝีมือกับขี้มือจ้า น้อยแซ่บเอ้ย
<laughs> ซิโนโน่ก็ไปจักเนาะ
อืม
<laughs> ได้กินน้ำขี้มือ
แนวนี้ได้ทุกคนอันนี้อย่านางแกงเฮ็ดนะ เมื่อเช้านี้เข้าห้องน้ำ
ล้างมือแล้วปะ
<laughs> ยัง
<laughs>
เอ้ามันสีเข้มข้นพอป่ะเนาะถึงล้างอันนี้ก็เอ้ย
ข้างหลังอันข้างหลังสาวกีนมีบริการเนาะ
โอ้คนซอย เบิ่งเอา
<laughs> ข้าง ข้าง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 หน้าข้างหลัง
เอาวันนี้ตื่มก่อน เบิ่งน้องน้องหมูอ่อน อึ๊บ ก็ซ้ำนี่กำลังเด้อ คือยานางมันเยอะน้อยๆเอาตื่มก่อน
สบายดีน้องอินเตอร์น้องเชอร์นิลิน <laughs> เชอร์นิลินสบายดีแน่ สบายดีแน่
สบายดี
สบายดีน้องอินเตอร์
เจ็บบ่ เอาต่ำแล้วพี่น้องเอ้ยซอยเก๋แล้วนะ ยังไม่ทันแล้วสำหรับยังไม่ทันมีเพอสำหรับฮะ
วิธีกันนี่จะนั่งเนาะ ขี้มือโล้นโล้นทุกคนเลย <laughs> ขี้มือขี้มือ
ขี้มือล้วนๆไม่มีอย่างอื่นผสมเลยจ้า
อืมหมุนเลยเนาะ <laughs> มีแต่คนซอยทุกคนเลยนะ
ดุมันเลยทุกคนเลย โอ้ตำเบอร์ไม่เป้าเขากินบ้านลูก โอ้ยเออเออ
บ้าบ้าน้ำนะ no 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 no
โนโนเดอร์สลินอินเตอร์เด้อ
เป๊ะนะ
บ่เอาลูกบ่เอา จ้า
มีแต่คนช่วย รักไม่ล่านะลูก รักล่าหน่อยเร็วจุ๊บจุ๊บล่าแน่
จ้างมานั่งแน่ โอ้มีตัวคนซอยทุกคนเลย
สนเจอเลย ได้ของลินเลย
น่ะก็ฮะ กำลังโน่เนาะทุกคนตอนนี้ พอแล้วเนาะเอ้ย หมดละ
บีบน้ำเอามีดบีดบีดอ้อ หมุนหมุนให้มันอ้อน้ำ น้ำจะนั่งเขียวๆอ้อ
โอเคแล้วเขียวแล้ว นี่เขาสิมาต้มเสื้อนี้ก่อนทุกคนเสื้อหม้อเอ้า โอ้เขาก็เฮไปซื้อ
มอนเนี่ยเนาะ
เนี่ยไปเองละทุกคนเลย หมุนกันเนาะ วันนี้ห้าสิบอันมาตองน้ำจะนั่งนะจ๊ะทุกคนเนาะ นี่ตองเสื้อเลย ต้องเอาก้านมันอ้อดิ เอาก้างที่กี่นี่
เอาก้างเอาเบือมันอ้อเนาะ
อ่า โอเค เราก็เก็บเมนนะทุกคนวันนี้จะมาล้างเห็ดเพาะต่อ ล้างเห็ดเพาะกำลังพักเนาะทุกคนเนาะ
อินเตอร์มาสบายดีนะอินเตอร์เอ้ย
อ้า no no no
อย่าเอ็ดอย่าเอ็ด no no no
นี่เนาะทุกคนเห็ดเพาะกัน ถุงหนึ่งได้มาละ นะทุกคนสิมาล้าง
ล้างก่อนสลินล้างก่อน
ไม่รู้บ้าง ล้างสองน้ำเออลูกก็ลูกไม่ได้ล้างเองก็ได้ก็ได้
รักเวลาเนี่ย เอาจุบลาเนี่ยอมแก้มเนี่ย
นี่ทุกคนนี่นะทุกคนล้างสองน้ำ คือแบบเขาอันนั้นมาเลย
แต่เขาก็ล้างมาแล้วเนาะ
เออเขาล้างมาแล้วเนาะ เอาลูกกินอันเดียวเอาพ่อนี่ อันนี้ก็คือพ่อแล้วนะทุกคนเนาะสิโตดลงอันน้ำยานางเลย
แซ่บบ่อินเตอร์
แซ่บคือทีม
แซ่บเพื่อทีมนั่นน่ะ
เสียดายเด้
สุกก่อนอย่ากิน
อืมยังในตัวปุ๊บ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 นี่เนาะทุกคนล้างแล้วล่ะ นี่เลยมาตูนลงน้ำยานางจ้ะทุกคนนี่ โอ้น้ำยานางหลายพูดไปจากเลย
น้ำขี้มือที่เก๋ใส่
นี่จ้า
ที่เก๋คั้นเมื่อกี้นี้
ขี้มือล้วนๆไม่มีอย่างอื่นผสมเลยจ้ะทุกคน มีแต่คนซอยนี่สิ เออเออได้แล้วค่ะแม่ เบิ้งวันนี้มาล่าสีอันล้างพักมาเสิร์ฟแกงเห็ดก่อน นะทุกคนเนาะมีผักติ้วกับ เอ่อโฮซิเคอร์ทุกคนกับผักอีตู้ ซีเซอร์น้ำเดียวเนาะเอ้ยเนาะ แล้วตำข้าวเบือกับอันนะ
แม่ มะเผ็ดดิบ
มะเขือดิบนะทุกคนเนาะนี่อันนี้คือผักติ้ว ล้างเซอร์
ล่า
อุ้ย ทุกคนโอ้ยมีแต่คนที่ซอยซอยทุกคนโอ้ย
อ้าวแล้วแล้วมือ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 
โอ้ย เอาละทุกคนเราก็เสิร์ฟ ผักติ้วกันนะทุกคนเนาะ มันก็หัวสีเคอร์ทุกคน ล้างล้างล้างเสื้อเลย หาอีตู้ก็เสื้อพร้อมเดียวเลยบ่เอ้ย
เดี๋ยวทำเด็กก็ได้
บิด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 เสื้อแนวนี้นะทุกคนเนาะ
มันจะได้หอมหอม
ทุกคน แล้วก็ยังผักอีตู้ ผักอีตูอีตูแต่คนไทยก็หอมพี่เด้อ ทางฝั่งไทยไหม
ใบแมงลัก
แมงลักบ่
ใบแมงลัก พูดมาให้เพิ่นดองนะ
เพื่อมดนี่จังได้หอมๆเนาะ กลางมันเหนือคน อึ๊บ
ละ
นี่เนาะทุกคนเนาะ นี่เขากะ ทิ่มลงไปเลยนะทุกคน แล้วก็ต่อไปเขาจะมาตำข้าวเบือจ้า นี่ทุกคนข้าวเบือ โอเคบอกว่าสักนี้
พอละ
แล้วก็ตำด้วยมะเขือหน่อยเนาะ
นี่
นี่ทุกคน
ท้อง
ท้องห้องเลยทางนั้นนะ
ท้องลูกน้ำห้องแล้วทุกคนหิวข้าว
เอ้ยมาพ่อบอกสักนี้
เอาหมดเลยก็ได้หลายเถอะ
มันบ่เผ็ดบ่
บ่เผ็ดอะ
โอ้โห จวดจวดแท้เลย แล้วก็เซียนมะเขือหล่อนะทุกคน ทิ่มลงไปมะเขือหล่อ เดี๋ยวมาตำข้าวเบือกัน แล้วก็เสิร์ฟปลาแดะเนาะเอ้ยเนาะ
ใส่เกลือแป้งโน่แล้วก็ปลาแดะ
อืมเกลือแป้งนัวปลาแดะ
เอาไปค้างหม้อ
อ่าลืมเอาจองมาเนาะ
ตำข้าวเบิกก็มาเผ็ดแล้วค่ะ เอาก็ลงหม้อนะทุกคนเนาะ ลงหม้อนี้เลย เริ่มมากแบบตุ๊ดๆแน่ก็เซอร์สีหลายๆแน่ก็ได้ ข้าวเบือนะ
ปลาตัวตัวแซ่บเลยทุกคน วันนี้เราก็สิเสิร์ฟอันนั้นตอนเนาะทุกคนเนาะปลาแดะ เกลือแป้งโน่
เกลือแป้งโน่ปลาแดะ
ผงชูรสอันนี้นะ เห็นบ่ อ่าตัวหูเยอะ
เอาโบ่งอันนี้
เยอะเลย
เอาโบ่งอันซ้อนอันนั้นนะ
นี่ก็ได้ เสื้อน้อยเสียบน้อยพ่อ
อืม
<laughs> นี่จ้า
หลายไปทุกคน
ลงไป เกลือ เกลืออันนี้มันเกลือ กาสะกาสางเนาะทุกคนเนาะ
หน่อยนึง เอาอีกหน่อย พอ เอาใส่ปลาแดะอีกได้ยังมันเค็ม
นี่เลยทุกคนเด้อเกลือ ชิมลงไป ปลาเดะได้สบาย อ๋อ นี่นะทุกคนนะ เสียปลาแดะเนาะ ปลาตวงค่ะอะไร เออเนาะ จะแซ่บอะไร
หอมแห้งอันนี้โนโน่สิ
โอ้ราดลงไปเลย พอบ่
เสิร์ฟอันจ่องนึงก่อนถ้ามีพอเลยจังตื้มอีจังเข้ม
อืม โอเคหมดสำนี้นะทุกคนเนาะสูตรแกงเห็ด ไปค้างไฟ
เปิด เปิดแล้ว
วันนี้เราก็สิมาค้างไฟเลยนะทุกคนเนาะ แก๊สก็เยอะหมดแล้วเนาะ นี่นะทุกคนเนาะ เลี้ยงไฟหิวข้าวละ มาเบิ่งมาเอ้ย นี่ หน้าตา น้ำมันก็ประมาณซ้ำนี้นะทุกคนเลย
เฮอเฮอหม้อฟดก่อน
มาโฟดแล้วมันก็ยังสีหยอบลงเนาะ
เอาฝาหม้อมา
โอ้ทุกคนเลย น่ากินป่ะทุกคนแต่แซ่บแท้ คนตัวตัวอือ
<laughs>
หอมเด้ นะ
สุกแล้วเนาะ
อืมสุกแล้วบัดนี้ทุกคนเอ้ย น่ากินอะไรเนาะหอมหอม เห็ดเผาะอ่อนๆทุกคนเลย เด้อบัดนี้ตักไปกินกันกินข้าวเช้าหน่อยเนาะ
ข้าวเช้าก็สิบสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะ
ฮึบอืม
ตักสองถ้วยบ่
สองถ้วยเอา นี่เนาะทุกคนเนาะ ตักสองถ้วยเลย ทุกคน นี่เนาะทุกคนเนาะ ตักแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเก๋กับครอบครัวเนาะทุกคนกับเอ้ยเอ้ยสิขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อบัดนี้นี่เมนูแกงเห็ดเผาะ อร่อยอร่อยจ้ะทุกคนสำหรับคลิปแกงเห็ดเนาะทุกคนเนาะวิธีแกงเห็ด กะสิจบเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปนะทุกคนและที่สำคัญก็เป็นกำลังใจให้น้องเกสรโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อจ้าพี่ๆไว้ก่อน บ๊ายบายเด้อจ้าพบกันในคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อสบายดี